โอเค สวัสดีครับ วันนี้เขาอยู่ช่อง Arksylum อีกแล้วนะครับ คลิปนี้คือคลิปที่อัปเดต OTA ของเกม Marvel Snap ครับ หลังจากที่เรารอกันมาประมาณ 1 เดือนเต็มๆนะครับ ในสุด OTA รอบล่าสุดของเกม Marvel Snap ก็มาแล้วครับ รอบนี้นะครับมีการ์ดที่ถูก buff และถูก nerf ทั้งหมดรวมกันถึง 12 ใบด้วยกันครับ บาง deck อาจจะกำลังแย่อยู่นะครับ แล้วก็บาง deck อาจจะกำลังเฉิดฉายขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมดภายในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าแต่ละใบที่ถูก nerf และถูก buff นั้นนะครับมีใบอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับผม เรามาเริ่มต้นที่การอธิบายของผู้พัฒนานะครับเขาบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของระบบภายในเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเดือนหน้าเนี่ยจะได้เห็น OTA ในวันที่5นะครับแล้วก็วันที่ 26 มิถุนายน ถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดก็คือจะเป็นวันศุกร์หน้าเลย ศุกร์หน้าเราจะเจอ OTA อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เจออีกครั้งหนึ่งประมาณช่วงปลายเดือนหน้าครับก่อนที่เดือนกรกฎาคมอาจจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นจากการอัปเดต meta เกมครับเขาทำการ refresh meta เกมนะ deck ไหนที่เป็น meta ในขณะนี้นะครับมีการถูก nerf แทบจะทุก deck เลยครับ deck แรกคือ deck Thanos ครับ deck Thanos ถูก nerf มากถึง 3 ใบนะครับใบแรกคือ Strength Supreme ครับจากเมื่อก่อนเป็น2 Energy พลัง 2 ตอนนี้จะเหลือ2 Energy พลัง 1 ครับความสามารถยังเหมือนเดิมครับคือทุกครั้งหลังจบ turn เนี่ยจะสามารถกินการ์ด1ใบที่ไม่ได้มาจาก deck เรานะครับกินเข้าไปแล้วก็เพิ่มพลังตัวเองได้ด้วยใบต่อไปคือโล่ของกัปตันแซมวิลสันครับจากเมื่อก่อนเป็น0 Energy พลัง 1 ตอนนี้จะกลายเป็น0 Energy พลัง 0 ความสามารถยังเหมือนเดิมครับถ้าเราลงกัปตันแซมลงมาก็สามารถที่จะย้ายโล่ได้ในทุกๆ turn นะครับแล้วถ้าเกิดว่าย้ายโล่ไปใน turn ที่มีกัปตันแซมกัปตันแซมก็จะได้บวกพลัง 2 หน่วย สุดท้ายจะเป็นมณีเวลาครับมณีเวลาคือมณีเม็ดสีเขียวของ Thanos ครับจากเมื่อก่อนเป็น1 Energy พลัง 1 ความสามารถเปิดตัวครับเมื่อลงไปแล้ว Thanos จะสามารถใช้ Energy ได้ลดลง 1 หน่วยแล้วได้จั่วการ์ด1ใบ ตอนนี้จะลดค่าร่ายของ Thanos ได้แค่ 1 หน่วยเหมือนเดิมครับแต่จะไม่จั่วการ์ดเพิ่มแล้วนะเขาบอกว่า 3 ใบนี้นะครับมันรวมกันแล้วกลายเป็น combo ที่แข็งแกร่งครับ Strength Supreme เนี่ยพอเข้ามาเล่นกับ deck Thanos แล้วมันเก่งเกินไปนะโดยเฉพาะเกมที่มันมีความสูสีกันนะครับ Strength Supreme มันจะสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลทำให้อีกฝั่งหนึ่งต้องกดยอมแพ้ในขณะที่ตัวของกัปตันแซมวิลสันกัปตันอเมริกาคนใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นการ์ดที่แม้จะ nerf มาหลายครั้งแล้วก็ยังได้รับความนิยมสูงอยู่ดีครับก็เลยมีการ nerf ลงอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เป็นการ nerf พลังของโล่จากโล่พลัง1เหลือโล่พลัง0แล้วนะครับสุดท้ายคือตัวของ Thanos ครับเขาบอกว่า Thanos ในจุดเด่นก็คือเรื่องของการ cycle การ์ดที่เก่งมากๆเราสามารถที่จะจั่วการ์ดได้เยอะแล้วก็สามารถที่จะ เอา energy ที่เหลือเนี่ยเล่น Thanos แล้วก็เอา energy ที่เหลือเนี่ยเล่นพวกเทคการ์ดต่างๆในช่วง turn ท้ายๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรับเปลี่ยนครับอย่างน้อยเนี่ยมันมีเวลาไม่สามารถที่จะจั่วการ์ดได้ต่อไปเนี่ยทำให้อย่างน้อยเนี่ยเวลาเล่น Thanos เนี่ยการ cycle การ์ดก็จะยากขึ้นนิดนึงครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่า 3 ใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าถูก nerf แบบนี้แล้วเนี่ยตัวของ deck Thanos จะอ่อนลงหรือไม่เรามาดู stat กันหน่อยนะครับ Strength Supreme ปัจจุบันนี้นะครับ win rate ที่ 56% นะครับมีคนใช้งานอยู่ที่ 14.4% แล้วก็มี kill ต่อเกมคือบวก 0.31 ครับกัปตันแซมวิลสันครับมี kill ต่อเกมนะครับบวก 0.37 ครับ win rate 56.2%แล้วก็มีคนใช้งานสูงถึง 27.5%นะครับอันนี้แทบจะเป็นใบแรกๆเลยนะครับของ pool 5นะที่มีคนใช้งานเยอะที่สุดนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น Thanos ครับได้ kill ต่อเกมสูงถึง 0.41 kill นะครับมี win rate สูงถึง 57.2%ครับแล้วก็มีคนใช้งานสูงถึง 16.7%ก็เห็นว่าการ์ดเหล่านี้มีคนใช้งานเยอะมากครับเกิน 10%เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ meta ของเกมนะครับใครเล่นมาแล้วจะรู้แล้วว่าช่วงนี้นะครับ deck Thanos เป็น meta ของเกมมากๆกิจกรรม Golden Gauntlet ที่เป็นทัวร์นาเมนต์แรกของเกม Marvel Snap เนี่ยจาก 8 deck ของ top 8เนี่ยก็เป็น deck Thanos มากถึง 4 deck นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูกันนะครับว่าการ nerf 3ใบแบบนี้เนี่ยจะทำให้ deck Thanos อ่อนลงหรือไม่หรือมีคนใช้งานน้อยลงหรือเปล่านะครับ มาดู deck อื่นๆใน meta บ้างนะครับที่ถูก nerf นะครับใบแรกคือ Hazmat ครับ Hazmat จากเมื่อก่อนเป็น2 Energy พลัง2นะครับความสามารถเปิดตัวครับจะทำให้การ์ดใบอื่นๆทุกใบทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามนะครับถูกลบ1พลังต่อสู้ครับปัจจุบันนะครับผมเรียกว่าถูก nerf นะครับจาก2 Energy พลัง2กลายเป็น3 Energy พลัง3ครับเขาบอกว่า1 deck ที่เป็น deck ที่เก่งๆแบบเงียบๆนะไม่ใช่ว่าเก่งที่สุดอย่างเงียบๆครับคือ deck แนวลดพลังหรือ deck แนว Ajax Toxic นั่นเองครับซึ่งเป็น deck ที่ Thanos ก็มีการแพ้ทางมากที่สุดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา nerf Thanos ไปแล้วนะครับ deck อย่าง Hazmat ก็ควรจะต้องถูก nerf ด้วยนะครับ Hazmat เนี่ยเมื่อจากค่าไล่2เป็นค่าไล่3เนี่ยการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะเล่นได้ยากขึ้นนิดนึงนะแต่โดยรวมๆนะครับผมว่าก็ยังแข็งแกร่งอยู่เพียงแต่ว่า turn ต่างๆเนี่ยในการเล่นเนี่ยเรื่องของ curve การใช้ mana เนี่ยจะยากขึ้นนิดนึงนะครับบาง turn ที่เราต้องการเล่น Hazmat กับการ์ด4 Energy ใน turn สุดท้ายเนี่ยก็จะทำไม่ได้อีกต่อไปเพราะ Hazmat กลายเป็นการ์ด3 Energy แล้วนั่นเองครับแล้วก็อีกใบนึงก็คือตัวของ Sauron ครับ Sauron เมื่อก่อนเป็นการ์ด2 Energy พลัง2ความสามารถเปิดตัวครับจะลบล้างความสามารถของการ์ดต่อเนื่องทุกใบครับที่อยู่ในมือและอยู่ใน deck ของเรานะครับปัจจุบันจะถูกเปลี่ยนใหม่ครับกลายเป็นการ์ด1 Energy พลัง3ครับเป็นการ์ดเปิดตัวครับจะลบล้างความสามารถของการ์ดต่อเนื่องทุกใบที่อยู่ใน deck ของเราครับเฉพาะแค่ใน deck อย่างเดียวนะครับแม้ว่าจะถูกลด Energy ลงมาจาก2 Energy เหลือ1 Energy นะครับแต่นี่คือการ nerf นะครับเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่ลบล้างความสามารถของการ์ดที่อยู่บนมือแล้วนะครับจะลบล้างความสามารถของการ์ดที่อยู่ใน deck เท่านั้นครับเขาบอกว่าหลังจากที่เราปรับ Sauron จากเมื่อก่อน 3-4 ให้กลายเป็น 2-2 เนี่ยนะครับ Sauron ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเป็น deck ที่แข็งแกร่งมากๆครับแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็น deck ระดับ tier 1 tier 2เหมือนเดิมครับทีนี้นะเมื่อ nerf deck Thanos แล้วก็ nerf พวก deck ของ Hazmat ไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ nerf Sauron เนี่ย Sauron ก็จะแข็งแกร่งขึ้นมามากเพราะว่ามันหา deck ยากนะครับที่ turn สุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะลงการ์ดที่มีพลังเกิน10หน่วยได้อย่างน้อย2ใบขึ้นไปเพราะฉะนั้นนะครับการ nerf Sauron ให้เหลือแค่1 Energy พลัง3แต่ลบล้างความสามารถเฉพาะการ์ดที่อยู่ใน deck นะครับก็จะทำให้พลังของ Sauron อ่อนแอลงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวของ deck Sauron เนี่ยนะครับอนาคตเนี่ยเมื่อถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยถ้าใครพอรู้เนี่ยเราจะมีการ์ดใหม่เข้ามา1ใบชื่อว่าการ์ด Nightmare นะครับ Nightmare เนี่ยจะทำให้การ์ดที่อยู่บนมือทั้งหมดของเราเนี่ยถูกเปลี่ยนความสามารถครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Sauron การถูก nerf แบบนี้เนี่ยมันก็ส่งผลอยู่ประมาณนึงนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวสักประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ยจะไม่ส่งผลมากเลยครับถ้าเกิดว่าเราได้การ์ดใหม่อย่าง Nightmare เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งใบใน deck นะครับก็จะทำให้ deck Sauron แข็งแกร่งขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า Sauron ถูก nerf ไปก่อนนะครับแต่เดี๋ยวช่วงกลางเดือนเนี่ย Sauron จะกลับมาพังงาดได้ครั้งแน่นอนครับแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์คือ Makkari ครับ Makkari จาก3 Energy พลัง4นะครับความสามารถก็คือเมื่อจบ turn นะหากการ์ดใบนี้อยู่บนมือนะครับจะถูกวิ่งไปยังพื้นที่แบบสุ่มนะครับคือลงไปบนสนามให้เราเลยแบบฟรีๆนะครับตอนนี้ก็ถูกลดพลังลงนะครับจาก3 Energy พลัง4เหลือ3 Energy พลัง3เขาบอกว่าตัว Makkari เนี่ยเริ่มกลายเป็นการ์ดที่มีบทบาทสำคัญในหลาย deck ครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง deck Silver Surfer ครับหรือเป็น deck ต่างๆที่เราจะต้องการเคลียร์การ์ดบนมือนะครับให้ตัวของ Makkari เนี่ยสามารถที่จะลงไปบนสนามได้แบบฟรีๆทำให้เราสามารถที่เคลียร์การ์ดบนมือได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรับลดพลังนิดหน่อยจาก3 Energy พลัง4เหลือ3 Energy พลัง3นั่นเองครับทีนี้มาดูครับเรื่องของ stat 3ใบนี้นะ Hazmat ครับได้ kill ต่อเกมคือ 0.40 kill นะครับมี win rate 55.8% แล้วก็มีคนใช้งานอยู่ที่ 6.4% ครับ Sauron ครับได้ kill ต่อเกมมากถึง 0.45 kill นะครับ win rate สูงถึง 7.9%มีคนใช้งาน 1.9%ครับ แล้วก็สุดท้าย Makkari ครับได้ cube ต่อเกม 0.34 cube ครับ win rate 54.1%แล้วก็มีคนใช้งาน 4.3%ครับ ก็จะเห็นว่าคนใช้งานอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ไม่ถึง 10%นะครับ แต่เรื่องของ cube ต่อเกมค่อนข้างที่จะสูง ก็แสดงว่า 3 ใบนี้ค่อนข้างที่เป็นการ์ดที่มี Impact ต่อ meta ปัจจุบันนั่นเองครับ ทีนี้จะได้เวลามาพูดถึงการ์ดที่รับการ buff มากแล้วนะครับ ใบแรกก็คือ Storm ครับ Storm เมื่อก่อนเป็นการ์ด4 Energy พลัง 5 ครับ ของซ่อนเปิดตัวก็คือทำให้พื้นที่ที่ Storm อยู่เนี่ยเกิดน้ำท่วมนะครับ แล้วเมื่อหลังจบ turn หน้าเนี่ยพื้นที่นั้นจะไม่สามารถลงการ์ดอะไรได้ต่อไปนะครับ ตัวของ Storm จะถูกเปลี่ยนกลับเป็น3 Energy พลัง 2 ก็คือกลับมาเปลี่ยนเป็น stat ดั้งเดิมนะครับ ที่หลายคนถามว่าเมื่อเปลี่ยนแบบนี้เนี่ย combo Lockdown จะเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ผู้พัฒนาบอกว่าไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่าหลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่น combo Lockdown นะครับ นึกภาพแบบนี้นะ turn 3เล่น Storm ก่อนถูกไหม turn 4เล่น War Machine พอเล่น War Machine เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะลงการ์ดในพื้นที่ที่น้ำท่วมที่ไม่สามารถลงได้แล้วถูกต้องไหมครับ แล้ว turn 5เราเล่นการ์ดอย่าง Legion Legion ก็จะเปลี่ยนพื้นที่ทุกพื้นที่ให้กลายเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังทำให้อีกฝั่งไม่สามารถลงอะไรได้เลยใน turn สุดท้าย แต่รูปแบบจะเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ เมื่อเราลง Legion ในพื้นที่ของ Storm เนี่ยแม้ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำท่วมเสร็จไปแล้ว ก็คือไม่สามารถที่จะลงการ์ดอะไรเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ แต่พื้นที่อื่นที่ถูกเปลี่ยนแปลงก็จะกลายเป็นแค่พื้นที่ฝนตกหนักก่อน จะกลายเป็นที่ฝนตกหนักน้ำท่วมหนักก่อน คือยังสามารถมีเวลาลงได้อีกหนึ่ง turn นะครับเขาบอกว่าเมื่อแก้ text ตรงนี้ของ Legion แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวของ Storm เนี่ยกลับเป็น stat 3 Energy พลัง 2 ได้เหมือนเดิมพูดง่ายคือถ้าเกิดว่า combo Lockdown ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ Storm turn 3 War Machine turn 4 แล้วก็ Legion turn 5 จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะว่าเมื่อ Legion นะครับ เปลี่ยนพื้นที่ของทุกพื้นที่ให้กลายเป็นพื้นที่ของ Storm นะครับพื้นที่นั้นมันจะยังกลายเป็นพื้นที่ที่สามารถลงการ์ดได้หนึ่ง turn นั่นเอง เพราะฉะนั้น Storm ก็เลยถูก buff กลับมาเป็น3 Energy พลัง 2 ครับเนื่องจากผู้พัฒนาเนี่ยสามารถที่จะปรับแก้ text ของ Legion ได้แล้ว ใบต่อไปคือ Toxie Doxie ครับ หลายคนลืมไปแล้วนะครับ2 Energy พลัง 1 เป็นการ์ดเปิดตัวนะครับ จะมอบ 2 พลังต่อสู้ให้การ์ดในมือของเรา 2 ใบ แต่ว่าการ์ด2ใบนั้นจะไม่สามารถลงได้ใน turn หน้านะครับ มันเป็นการ์ดที่อ่อนมากๆ จึงถูกปรับ stat ขึ้นมาครับ กลายเป็น2 Energy พลัง 3 และความสามารถอย่างเหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าตัวของ Toxie Doxie เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ์ดที่แทบไม่มีคนเล่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ปรับ stat ขึ้นมาจาก2 Energy พลัง 1 เป็น2 Energy พลัง 3 ก็หวังว่า deck buff จะมีการใช้งานมากขึ้นครับ ใบต่อไปคือ Hercules ครับ Hercules จากเมื่อก่อนเป็น3 Energy พลัง5เขาบอกว่าในแต่ละ turn นะครับถ้ามีการ์ดย้ายมาอยู่ในพื้นที่ของ Hercules นะครับครั้งแรกนะ1ครั้งต่อ turn นะครับ Hercules จะทำการเตะการ์ดนั้นให้ไปอยู่พื้นที่อื่นครับซึ่งความสามารถนั้นนะส่งผลทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามนะครับหมายความว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยย้ายมาได้ก่อนเนี่ย Hercules ก็จะทำงานไปแล้วใน turn นั้นเราย้ายมากี่ครั้งใน turn นั้น Hercules ก็ไม่ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ถูกปรับใหม่ครับเป็น3 Energy พลัง 5 เช่นเคยครับความสามารถของการ์ดใบแรกที่ถูกย้ายมาเนี่ยมาที่ตัวของเลน Hercules และ Hercules จะเตะไปเนี่ยจะส่งผลเฉพาะฝั่งเราฝั่งเดียวเขาบอกว่ามีคนบอกเขาหลายครั้งนะครับว่าอยากให้ปรับ Hercules เนี่ยให้เกิดขึ้นเฉพาะฝั่งเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พัฒนาก็เลยทำตามคำขอครับให้ Hercules หลังจากนี้นะครับจะส่งผลต่อสนามของฝั่งเราเท่านั้นครับซึ่งผมก็มองว่าตัวเดี๋ยวนี้ครับการย้ายต่างๆมีมากขึ้นนะครับการ์ดที่มีความสามารถในการที่ทำให้การ์ดใบอื่นย้ายได้มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับซึ่งผมมองว่าการปรับมาเป็นแบบนี้นะน่าจะทำให้ Hercules ได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันส่งผลเฉพาะการ์ดฝั่งเราเท่านั้นทำให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นครับเราสามารถที่จะคำนวณการ์ดได้ง่ายขึ้นนั่นเองเดี๋ยวพามาดู stat 3ใบแรกก่อนครับ Storm ครับ ปัจจุบันนี้ได้ cube ต่อเกมแค่ 0.11 cube เองครับ win rate 49.4%แล้วก็คนใช้งานแค่ 0.9% Toxie Doxie หนักเลยครับ cube ต่อเกมลบ 0.59 win rate 43.4%แล้วก็คนใช้งาน 0.6% Hercules ครับบวก 0.03 ครับ win rate 49.9 แล้วก็คนใช้งาน 1.0% ก็จะเห็นว่า 3 ใบนี้ก็ค่อนข้างหนักทั้ง 3 ใบนะ ไปกันต่อ3ใบสุดท้ายครับ ใบแรกคือ Annihilus ครับ จาก 5 Energy พลัง 8 ถูกปรับเป็น 5 Energy พลัง 9 นะครับความสามารถยังเหมือนเดิมครับ การ์ดของคุณนะครับที่มีพลังต่อสู้ต่ำกว่า0หน่วยนะครับจะสลับฝั่งไปฝั่งตรงข้ามนะครับ หากไม่สามารถสลับฝั่งได้ก็จะเป็นการทำลายการ์ดไปนั้นแทน ก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้deck Junk ก็โดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่deck Junk ที่โดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆจะเป็นเวอร์ชันอุดอีกแบบหนึ่งมากกว่าที่ไม่ค่อยได้ใส่ Annihilus นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Annihilus เนี่ยค่อยๆจางหายไปนิดหน่อยๆนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าเวอร์ชันที่เป็น Annihilus จะได้รับความนิยมกลับมาอีกครั้งหรือไม่ เพราะว่า 5 ที่พลัง8นะถือว่าเป็น stat มาตรฐานของการ์ดไล่5นะครับใบต่อไปคือ Electro ครับจาก3 Energy พลัง 3 จะกลายเป็น3 Energy พลัง 4 ความสามารถยังเหมือนเดิมครับเป็นความสามารถเปิดตัวครับจะเพิ่ม Energy สูงสุดให้เรา 1 หน่วยครับแล้วก็เป็นการ์ดต่อเนื่องคือเราสามารถที่จะลงการ์ดได้แค่ 1 ใบในแต่ละ turn เท่านั้นครับก็แน่นอนครับ Electro นะครับก็ได้รับการ buff มานิดนึงเพราะปัจจุบันเนี่ยเรามีการ์ด ramp ต่างๆมากมายที่แข็งแกร่งมากๆเรามีการ์ดอย่าง Luna Snow มีการ์ดอย่าง Hope Summer พวกนี้แข็งแกร่งทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Electro ต้องมีการปรับเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยครับแล้วก็ใบสุดท้ายถือเป็นไฮไลท์ใบหนึ่งเลยนะครับ เป็นไฮไลท์ใบ buff ใบหนึ่งซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็น deck ที่คุณได้เจอเยอะที่สุดในวันนี้ครับ ก็คือเซเลโบครับเซเลโบจาก2 Energy พลัง0ความสามารถต่อเนื่องครับ การ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดของเรานะครับจะบวกพลังต่อสู้ครับถ้าเกิดว่าในสนามของเรามีการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดนะครับหลายๆใบ ทุกใบเหล่านั้นก็ได้บวกพลังต่อสู้ 2 หน่วยทั้งหมดครับตอนนี้ถูกปรับเป็น3 Energy พลัง0ครับความสามารถต่อเนื่องครับการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดของเราครับจะบวก 3 พลังต่อสู้แทนพูดง่ายคือเมื่อก่อนเซเลโบเนี่ยจะบวกแค่ 2 หน่วยเดี๋ยวนี้เซเลโบจะกลายเป็นบวก 3 หน่วยครับซึ่งนะครับมันเหมือนเป็นการ nerf ไหมถ้าเกิดว่าปรับ stat ขึ้นมาแต่จริงไม่ nerf ครับผมมองว่ามันเป็นการ buff มากกว่าเพราะเซเลโบเนี่ยเราสามารถมีเวลาหาค่าไล่ในการลงได้อยู่แล้วครับแต่การปรับจากเพิ่มพลัง 2 หน่วยเป็นการเพิ่มพลัง 3 หน่วยให้เซเลโบเนี่ยค่อนข้างที่จะ strong พอสมควรครับก็ต้องมาดูกันว่า deck เซเลโบจะมีคนนิยมเล่นหรือเปล่านะครับถ้าเป็นเซเลโบทั่วไปก็คือเซเลโบ2กับเซเลโบ3อันนี้ได้รับความนิยมเป็นปกตินะครับแล้วก็บางทีก็มีเซเลโบ5เซเลโบ6เซเลโบ7โผล่มาบ้างเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าตัวเซเลโบจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ผมไลฟ์ด้วยนะครับไลฟ์เล่นการ์ด OTA ที่ปรับ buff ปรับ nerf มานี่แหละเดี๋ยวลองมาเล่น deck ของเซเลโบกันนะครับใครอยากให้ผมเล่นเซเลโบไหนนะครับลองคอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู stat ของอีก3ใบที่เหลือกันหน่อยครับตัวของ Annihilus นะครับปัจจุบันนี้ได้ cube ต่อเกม 0.18 cube win rate 51.7%แล้วก็คนใช้งาน 1.3%นะครับตัวของ Electro ครับได้ cube ต่อเกม 0.19 cube ครับ win rate 49.5%แล้วคนใช้งาน 1.1%ครับสุดท้ายเซเลโบครับตอนนี้หนักอยู่นะครับตอนนี้ cube ต่อเกมลบ 0.13 cube win rate 44.5%แล้วคนใช้งาน 0.5%ก็จะเห็นว่าการปรับ patch buff nerf ครั้งนี้ของผู้พัฒนานะครับเล็งเป้า 6 ใบหลักเนี่ยก็อยู่ที่ 6 ใบที่อยู่ใน meta ปัจจุบัน แล้วก็มีการ buff อีก 6 ใบที่คิดว่าอาจจะมีคนใช้งานมากขึ้นนะครับเมื่อทำการ buff แล้ว ก็ต้องมาดูกันว่า meta จะมีการเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนนะครับเขาบอกว่านั่นคือทั้งหมดของสัปดาห์นี้แล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าซึ่งแน่นอนครับนั่นคือศุกร์หน้านั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยมีคอนเทนต์เยอะมากมายนะครับวันพุธหน้าก็จะมีการ์ดใหม่เข้ามา2ใบ re-season ใหม่ก็มีการเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วพอ re-season ใหม่ได้แค่ 2 วันเป็นวันศุกร์หน้าครับ OTA รอบใหม่ก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง น่าเสียดายนะครับที่การ์ดหลาย ๆ ใบนะครับซึ่งเป็นการ์ดใหม่ประจำซีซั่นนี้นะครับไม่ได้รับการ buff การ์ดอย่างเอสเมคุคู่การ์ดอย่างอิเล็กเซอร์การ์ดอย่างซอนนะครับที่เหลือคนมองว่าอยากให้มีการ buff หรือการ์ดอย่างโพลิจี้ด้วยก็ได้ที่เหลือคนอยากให้มีการ buff เนี่ยนะครับไม่ได้รับการ buff ใน OTA รอบนี้ครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าวันศุกร์หน้าจะมีการ buff อะไรเพิ่มมาหรือเปล่านะอย่างก็ตามนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์ผมหน่อยนะครับคลิปสรุป OTA แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกัน คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าคุณคิดว่าการ์ดใบไหนนะครับสมควรแล้วที่ถูก buff หรือการ์ดใบไหนสมควรแล้วที่ถูก nerf นะครับใครไม่เคย Subscribe รบกวน Subscribe ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับเย็นนี้นะเดี๋ยวผมมาเล่นการ์ดที่ได้รับการ buff การ nerf จาก OTA ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาเจอกันเย็นนี้นะครับผมลุยเลย